ยายแนนปั้นเสร็จแล้วจ้ะ คราวนี้ก็สินำลงไปคลุกกับไข่แดงที่เฮากรองไว้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิเอาลงไปต้มในน้ำเชื่อมจ้ะ ยายแนนต้มน้ำเชื่อมข้นเนาะจ้ะ ไว้ถ้าเอาลูกขนุนมาชุบไข่แล้วก็เอามาโยนลงจ้ะ ต้มใส่ใบเตยเนาะจ้ะเนาะ ใส่น้ำใบเตยให้มันหอมๆ เดือดๆสักพักหนึ่งแล้วใบเตยออกกลิ่นแล้วค่อยตักออกจ้ะ ค่อยกรองออกเนาะ ยายแนนเอาลูกขนุนลงชุบไข่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ไข่แดง บัดนี้ก็สิเอาลงไปในน้ำเชื่อมจ้ะ ลงไปเลย รอให้น้ำนิ่งก่อนนะจ๊ะเด้อ โอเค สุกแล้วจ้ะ ตักขึ้นเลยแค่เนี้ย มันก็สิบ่เหลืองดีคือไข่เป็ดเนาะจ้ะเนาะ ยายแนนใส่ไข่ไก่เนาะจ้ะ ถ้าไผสิเอาใส่เนี่ยน้ำลอยก็ได้เด้อจ้ะเด้อ ยายแนนบ่ใส่น้ำลอยหรอกจ้ะ น้ำลอยหรือน้ำใสเนี่ย น้ำเชื่อมใสเนี่ย เอาไว้เวลาเอาใส่ให้มันขึ้นเงาจ้ะ ชุบไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ จนว่าหมดนั่นแหละ เบิ่งเม็ดขนุน ยายแนนกับไอ้น้ำ ลูกเล็กลูกน้อย ลูกใหญ่บ่เสมอกันจ้ะ เม็ดขนุนตามใจฉันจ้ะ เม็ดน้อยเม็ดใหญ่ รอให้มันสุกจ้ะ แล้วก็กลับด้านลง เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเบิดเนาะจ้ะ เห็นบ่ กลับจ้ะ กลับกับคนซื่อๆนี่แหละจ้ะ ถ้าไผอยากเหลืองดีก็ใส่สีผสมอาหารสีเหลืองเนาะจ้ะเนาะ หรือบ่ซั้นก็ใส่ไข่เป็ด ยายแนนบ่กินไข่เป็ดเนาะจ้ะ เลยได้ใส่ไข่ไก่ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งจ้ะ ให้มันสุกดีๆ แล้วค่อยเอาขึ้นเนาะ สุกแล้วจ้ะ ตักออกเลย สิพักในน้ำเชื่อมใสก็พัก บ่พักก็ได้นะจ๊ะเนาะ ถ้าเฮ็ดขายก็ต้องเอาขึ้นพักแด่ เพื่อให้มันขึ้นเงาจ้ะ อันนี้ยายแนนเฮ็ดกินยายแนนบ่เอาผักนำใส่ บางอันก็เอาผักอยู่จ้ะ แต่ว่าเอาผักส่วนน้อยเนาะ เฮ็ดต่อไปจ้ะ เฮ็ดแบบนี้แหละ เม็ดขนุนยายแนนแล้วแล้วจ้ะ ถึงอาจสิบ่ได้100%คือมืออาชีพเขาเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็พอเฮ็ดกินได้จ้ะ ก็อาจสิบ่100%คือเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ พอแต่ตั้งแต่ มีความรู้เล็กๆน้อยๆพอเฮ็ดกินได้นะจ๊ะเนาะ เป็นตาแซ่บบ่ ยายแนนเอาเศษไข่ที่ว่าเวลาที่เราเอาลงไปชุบกับน้ำเชื่อมนะจ๊ะ เอาโปะน้ำมันพร้อมให้มันเหลืองเสียดายมันจ้ะ มาเด้อจ้า มาเด้อ กินเม็ดขนุนกัน หอมหอมจะหอมไข่ มื้อนี้ก็ยายแนนไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love you all.